ทางนี้นะครับเราจะนำปากรูนะครับยัดเข้าไป
ปั๊ม
เออเวลานานตัวโลปิดมันงามเด้อ
ตอนนี้ ควันขมงนะครับ
คอนนี่นะ
มันกดตัวเดียดหัวอยู่นะ
หูนี่ปิด
สวัสดีครับเพื่อนวันนี้ผมก็
งูมันอยู่ตรงไหน
มา ล่ารังต่อนะเพื่อน
เนี่ยบึ้นงานเนี่ย
จะเป็นต่อหลุมนะครับ
นี่ก็หูนี่ก็หูออกมาในหอย
รูอยู่ข้างใน อันนี้เป็น รูทางออกของมันนะครับ
พูดกับพูดกับหูมันเหรอ พูด
ที่ไหน
ทำไมวะนั่นที่กุ้ง
เอาดีๆนะมึงเฮ้ย
เนี่ยหัวมันออกมาเหมือนก็โตอีสาไปกูบุ้งเดือน
เอาดีนะมึงเฮ้ย
อันนี้เป็นรูทางออกของต่อหลุมนะครับเราต้องปิด ก่อนที่เราจะทำการ เป่าควันเข้าไปเราต้องปิดรูทางออกของมันนะครับไม่งั้นเราอาจจะมีโอกาสที่โดนต่อหลุมต่อยได้นะครับ
เหมือนกับเหมือนโบ้ง นะ
โอ้มีมองเพียบเลย
นี่ตัวนะ
ต่อหลุมนี่นะครับรู้สึกว่าจะ ไม่ค่อย ใหญ่เท่าไหร่นะครับ แต่ก็ต้องเอาครับวันนี้เรา มาเพื่อการนี้แล้วนะครับฝนก็ตก กระหน่ำตอนนี้ทุกคนก็เปียกกันหมดแล้วนะครับ
หูนี่ปิดดีกว่าป่ะ อันตราย <laughs> ตัวอันตราย
เนี่ยรูเรารูเฮ้รูเราอะ รูทางออกนะครับเราต้องปิดให้เรียบร้อย เพราะว่าตอนเราเป่าควันเข้าไปนะครับ
อันตราย
ต่อที่ ได้กลิ่นควันนะครับก็จะแตกฮือแล้วก็พากันหนี ออกทางฉุกเฉินนะครับก็คือทางออกของมันที่มัน ได้ทำการ เจาะรูขุดรูทำไว้นะครับ เอ้ยฝนตกฝนตกตัวน้ำขังแล้วครับ อันนี้ก็กำลัง
อืม
จุดเชื้อเพลิงนะครับ
อืมฝนกระตก
เข้าไปในกระบอกไม้ไผ่ที่
บุหรี่ดับละ
อัดแน่นไปด้วย ขุยมะพร้าวนะครับ ด้วยบุหรี่ ใส่ขี้โยนะครับ
อืม
มันน้อยมันน้อย ไม่เอาไม่รู้อะต้องรอ
อย่างที่ได้บอกไปนะครับวิธีการ เอาต่อหลุมนะครับก็มีอยู่หนึ่งร้อยแปดวิธีแล้วก็ วิธีนี้ก็อาจจะเป็นวิธีที่ แปดสิบเก้าก็ได้นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอทำการจุดเชื้อเพลิงสักครู่นะครับ
เย็นไหม
วันนี้ฝนตกด้วย ค่อนข้างจะลำบากนะครับทุลักทุเลมาก นี่ครับ เมื่อจุดติดแล้วเราต้องเป่าเป่าให้ เชื้อเพลิงข้างในติดดีนะครับ อ่า เมื่อติดดีแล้ว เราก็นำกระบอกที่เชื่อมต่อกับ สูบนะครับ
สูบไปผมไม่ขายติ้นเนี่ยแล้ว
<laughs> ปิดแล้วแล้วก็ยัดเข้าไปทีนึง
เดี๋ยวแล้วติดติดติดสูบให้ก่อน
โอเค
ดาวติดสูบ พี่กับแม่กำสูบเนี่ยพี่ก็ยัดเข้าไปในหูมันกะ
มาทางนี้นะครับแล้วก็จะออก
เออเอา
ปากทางนี้นะครับเราจะนำปากรูนะครับยัดเข้าไป
ปั๊ม
ข้างในนะครับ
เอ อใส่แฮน
เอา สายหลุด <laughs> ตอนนี้สายหลุดนะครับเพื่อน เป็นเรื่องธรรมดานะครับ ฝนตก ทางลื่นอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ
ขึ้นสูงสูงนั่งเลยสูงสูงบนพุ่นน่ะบนมันน่ะบนบน
อ่า โอเค ยัดเข้าไปครับ
เอา
จากนั้นก็ทำการ
เดี๋ยว เฮ้ยเสียง
เบิ่งหู
เฮ้ย
ดังละ
เบิ่งหูมาเด้อ
เสียงดังข้างในนะเพื่อน
เบิ่งหูมาเด้อ หูมานะ
เสียงดังข้างในนะครับ
ทุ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 มาทุ
เบิ่งหูมานะ
หน้าที่ของผมตอนนี้ก็ต้อง หารูทางออกนะครับ
อันนี้ปีตัวนั้นปีตัวนั้นดิดิ
ว่ารูทางออกอยู่ตรงไหน
ตัวนี้เสียงดังนะที่ว่าตะกี้นี่เสียงมันจะดังนะ
คนละไม้คนละมือ
อันนี้เสียงดัง
ถ้าตัวแม่สามารถจะรอดออกมาได้นะครับเราก็อาจจะมีโอกาสที่โดนตัวแม่ต่อยได้นะเพื่อน
ตัวนี้เสียงดังแต่ว่าตัวตะกี้เสียงมันจะดังนะ
นี่มันหูอย่างวะ
เออนั่นแหละปิด
เออ
ตะกี้เสียงมันจะดังใช่ป่ะ
เออหลุมมันเหมือนดัง
ไอ้ยาจี้กุ้ง
ตกหมดเลยฮะ
เจอจี้กุ้งสิดุ้งเลยอ่ะ
โดนเลย
ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่านะครับข้างในจะได้ยินเสียง
นั่นนะอ๋อนะงูนะเนี่ย
เฮ้ย
นี่
โอ้โห
เออนี่นี่ เฮ้ย
ข้างในจะได้ยินเสียง ต่อหลุมนะครับแตกฮือเลย
นี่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 มัน
ปิดปิดปิด
คือดินกับหมุย
นี่ครับทางออกเราต้องปิดให้ดีนะครับ ไม่งั้นมันจะออกมาทางนี้ครับ แล้วก็ออกมาต่อยเราได้
เออปาเข้าไป
อ่า
โอ้ตะกี้เสียงมันจะดังเหรอ
เออหลุมมันมาดังแต่หลุมไม่ดัง
ตะกี้อยู่ลึกตัวนี้อยู่ตื้น
เดี๋ยวนี้อยู่ตื้นเสียงมันตะกี้ตัวตะกี้ห้างตะกี้มันอยู่อันนี้นี่กะ
อ่า
เออปาเข้าไปเถอะ
ก็ต้องเป่าไปเรื่อยๆนะเพื่อน
วันมันก็จะออกเกียร์ละ
ประมาณห้าถึงสิบนาทีก็จะสลบแล้วนะเพื่อน นี่ครับ
เออเวลาน้ำตกลงปิดมันงามเด้อ
ตอนนี้ ควันขมงนะครับ
คอนนี่นะ น้ำตกปิดมันงาม
เนี่ย จากสูบนะครับก็ นำมาเข้ากับไม้ไผ่ แล้วก็มักเชื่อมต่อกับ ตุด กระบอกไม้ไผ่ที่เราอัดเชื้อเพลิงไปด้วย ขุยมะพร้าวนะครับอีกทีหนึ่ง
อย่างเงี้ยให้อุ่นใจ
ถ้าเราใช้ปากเป่านะครับก็คงจะไม่ไหว สูตรนี้ก็จะเป็นวิธีการที่ ประหยัดแรงนะครับ ช่วยทุ่นแรงได้เยอะเลย ไม่ต้องเหนื่อยมากครับเพื่อนๆ
ฟังกันไหมบ้า
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้จะฟังเสียงอยู่ จะลองฟังเสียงดูว่า เป็นไงเงียบหรือยัง
ปอปอ
ยังได้ยินเสียงอยู่หน่อยๆนะครับ
ไม่อยู่ป่ะ
ยังไม่สลบดี
สังเกตพอบ้องไม้เนี่ยมันจะเริ่มแห้งขึ้นมาเนี่ย
เนี่ยแห้งสุด
ใช่ป่ะควัน
อ่า
เท่เลย
มันติดอะ
อ่าตอนนี้ เชื้อเพลิงของเราหมดไปเกือบครึ่งแล้วนะเพื่อน สังเกตที่ขอบกระบอกนะครับ จะมีความแห้งเพราะว่าข้างในมันร้อนจัดนะเพื่อน ตอนนี้ก็ เมื่อเราฟัง ดูแล้วว่ามัน
ยังมีวะ
เงียบสนิทนะครับแล้วก็ทำการขุดเลย
กูเลย
อ่ะ ขุดเลยครับ
เลยนะ
ไม่ต้องไปกลัวเราเชื่อเขาเนี่ย
ข้างใน
โดนกับโดนมือก่อนเนี่ย
หวังว่าคงจะ สลบดี
ดึงบอก ยาดอยแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้ยจอบเต็มไปด้วยดินนะครับ
กระบอกกระซ้ำดีนะ อ่ะเบา
เนื่องจากฝนตกหนักมากวันนี้
แหงยังเราเร็วเอาคุณเร็ว กระจาย กระจายคุณ
<laughs>
เออ ควรมันเริ่มบอกแล้วนะ
โดยส่วนใหญ่แล้ว ต่อหลุมบางหลุมนะครับก็ จะอยู่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะเพื่อน แต่ก็จะมีอีกบางส่วนนะครับที่อยู่ลึกประมาณ หนึ่งวาก็มีนะเพื่อน บางหลุมตอน
ฟังดีนะคุณที่เสียงโลดนะ
อ่าใส่ ท่อเป่าควันนะครับบางหลุมก็ไม่ได้ยินเสียงเลยเพราะว่าอยู่ลึกเกินแต่หลุมนี้เมื่อใส่ไปแล้วครับ ได้ยินเสียงร้องฮือเลยครับ คาดว่าน่าจะอยู่ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่นะเพื่อน
เร็วเร็วกว่าเขา
การขุดก็ต้องใช้เวลาสักหน่อยนะเพื่อน แล้วก็ต้อง แข่งกับเวลาสักนิดนึงเพราะว่า ควันที่เราเป่าเข้าไปนะครับจะทำให้ แม่ต่อหรือตัวต่อของเรานะครับ
เจียวเจียว
สลบแค่นั้นเองนะครับ
เจียว เจียว เจียว
ถ้าเราใช้เวลานาน
เพ่มันอยู่เพ่แล้วบอกแล้ว
จนเกินไปนะครับก็อาจจะทำให้
หางแม่ง หูแม่งเบ้อเลยเลย
ตัวต่อ
อยู่เพ่ก็บอกได้ไง
ฟื้นขึ้นมา
โคตรหือ ก่อนที่มันจะฟื้นนะ
เกิดเหตุไม่คาดฝันนะเพื่อน
ปิดหัวก่อนปิดหัวก่อน ไปตามเลยไปตามแล้วก็แม่อุดหูเนี่ย
แม่ต่อ ไม่สลบนะเพื่อน
อะไรอะไร
ควันน่าจะเข้าไปไม่ถึงนะ
ไปตามกระถางก็บอก
เนี่ยออกตรงนี้เลยมันแกเห็นเต็มเลย
อีตามก็บอกมึงเสียบตรงไหนเนี่ย
ตามก็บอก
เราต้อง
นี่เสียบที่ว่าเขาบอกมานี่
เราต้องอู่เข้าไปใหม่นะเพื่อน
อ่าแล้วมึง
จุดไฟจุดไฟ
แม่มันไปตายไปดิ
โอ้
เสียบที่เขาบอกนะครับ
หลังจากที่ เกิดเหตุไม่คาดฝันเมื่อกี้นะครับ <coughs> ตอนนี้ก็ทำการอัดเข้าไปใหม่เป็นที่เรียบร้อยนะเพื่อน ก็ประทานโทษทีก่อนหน้านี้ก็
ปอทางตีนเนี่ย
ถ่ายไม่ทันนะเพื่อนเพราะว่าต้อง
ว่า
ช่วยกัน
ปอทางตีนเนี่ย
อุดรูนะเพื่อน
เดี๋ยวว่าเนี่ย ปอทางตีนนี่ตีนพี่เนี่ย
เดี๋ยว
อืม องค์ตีนเนี่ยคนออกเนี่ยคนแรกเนี่ย
ตอนนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ได้ยินเสียงอยู่หน่อยๆนะครับ
อืมใช่ป่ะ
เสียงมันนี้ เดี๋ยวไปนะ
โอ้
เดี๋ยวบอกนะกูถามภาษาไม้แล้ว
โหนี่นี่นี่ตัว โอ้ ตอนนี้ก็โดนกันคนละสองสามแม่นะเพื่อน เจ็บกันละนาว ยกเว้นผมนะ <laughs> โอ้โห เมื่อกี้ช็อตเด็ดมากเลย ตอนที่คิดว่ามันสลบเนี่ยเพื่อนดึง
อ๋ออ๋อ อ๋อหายใจ
กระบอกไม้ไผ่ปุ๊บโอ้โหออกมาเต็มเลยนะเพื่อนเป็นร้อยเลยครับ
หายใจไม่ออกแล้ว
จุดเล่นมาหายใจไม่ได้ไปแล้ว
มาเป็นร้อยก้าออกไปแล้วมาเจอได้อย่างพี่พูดนะ
<laughs>
ถ้าเราออกมาเยอะก็แย่แหละ
ตอนนี้กำลังจะ ใช้อีกอันนึง
เข้าเลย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 เกินละ
กำลังจะใช้อีกอันหนึ่งนะเพื่อนเพราะว่า
เดี๋ยวเข้าเลยเดี๋ยวเข้าเลย
อันแรกเชื้อเพลิงหมดแล้วนะเพื่อน ตอนนี้กำลังทำการจุดเชื้อเพลิงอันที่สองนะ เพื่อความมั่นใจแล้วก็เพื่อความสบายใจ จะได้ไม่ต้อง
สบายใจนี่บ่สบายใจละให้บ่ฮู้เลยประเดี๋ยวฮู้มันอยู่ที่ไหนนะ
โดนกันอีกนะเพื่อน
เหลือแล้วแปดแล้ว
อืม เอ๋อ
<laughs> ลองเปลี่ยนได้ปะ
ถือให้
เออ อัดอัดเข้าไปอัดเข้าไป
อ๋อ อ๋อให้มัน
เดี๋ยวเรามาดูอีกทีนะเพื่อนตอนที่มันสลบแล้วนะเพื่อน
มันกดตัวเดียดหัวอยู่นะ
โอเคนะเพื่อนตอนนี้เรา คาดว่า
โอ้เอาเด้อเอาละ
ถึงเวลาอันสมควรที่จะต้องขุดแล้วนะเพื่อน หมดไปสองสามกระบอกนะเพื่อน
โอ้ร้อน
ค่อนข้างจะมั่นใจแล้วว่าข้างในน่าจะสลบเป็นที่เรียบร้อยนะ
เอาเบา
ขุดเลย
จัดลุยโซโล่เลย
โอ้โหควันขโมง <coughs>
มันคือดีมีแล้ว
กว่าจะมาถึงจุดนี้นะเพื่อนก็โดนกันไปคนละสองสามแม่ยศเออยกเว้นผมนะเพื่อน ผมไม่โดนสักตัว <laughs> เป็นผู้รอดอยู่คนเดียวนะครับโอ้โหยอดจริงเลยคลิปนี้
โยมไม่ผม
โอ้น่าจะไม่ค่อยลึกเท่าไหร่
เออนะในอยู่ตรงนั้นอ่ะบ่าวเจพี่เนี่ยเนี่ยอยู่แถวๆเนี่ย
โอ้เจอเริ่มเจอแม่แล้ว
แถวเนี้ยแถวเนี้ยได้ยินเสียงมันดังวื้อในอยู่แถวๆพื้นนี่แหละ
เออ ไม่ใช่ออกมาฮื้อเรา
คู่นี่ก็
ตรอเพนเลยเด้อแบบนี้
เอาไปก่อนเด้อ
คิงบ่เพ่นคิงบ่เพ่นคิงบ่เพ่นคิงก็บ่ต้องเพ่นคิงก็เปิดไฟฉายนั่งรอถ่ายคลิปตรงนี้ก็ได้หาเพนคนแรกละ เออแต่กะ เออถ้าหูเริ่มโกงๆโกงๆเนี่ยน่าจะเจอตัวมันละ
เออ ตอนนี้ก็เริ่มเจอรังแล้วนะเพื่อนเสร็จของรัง
หัง หังโอ้โหแม่หัง
มันใหญ่ปะ
โอ้ปอปอกับหังตะกี้อ่ะ
กระปอบอ่ะอ๋อ
อืมน่าจะปอปอกับตอนนั้นอ่ะ มันเอาบ่พีนะ
หลุมนี้ก็
สรุปมา
รังพอได้นะเพื่อนเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า ข้างในจะมีเต้งต่อเยอะหรือเปล่านะ
เราเจอไปไหน เดี๋ยวแม่มันนี่ก็
แต่ตัวแม่น่าจะสลบดีนะ
อืมบัตรสลบก็ ถ้าบัตรสลบก็ฮะก็
<laughs> สามกระบอกถ้าบอสลบนี่กับผมจะว่าได้แล้วเบ้ย
ถ้าบัตรสลบฮะก็สลบก่อนนะ
<laughs>
แม่แม่งโคตรนักแหละ
โอ้ ทุรักทุเลมากหลุมนี้
แม่ก็นักๆเนี่ยโอ้พอแล้วนะ
โอ้
ก็แม่มันนะอ่ะจะเอาแม่มันกี่ตัว
แม่มันร่วงหมดแล้ว ดูแม่เพียบเลย
อืม
เอา
น่าจะคูดจะได้แล้วเนี่ย
ไปขุดไปเลย
พูดไปเรื่อยๆได้ว่า
อืม
อืมอย่าให้มันอย่าให้มันรอดออกมานะ
โอ้อยู่อยู่ข้างบ่ครับนะ
ลำบากกันนะเฮ้ย อืมนี่ดู มาอยู่แถวๆนี้ดู
อ๋ออยู่ใต้เนาะเจอละเจอละ
เนี่ย นี่ดู นี่ดู อ่ะ กูออกไปห่างๆเลยเนาะ อืมบอกเฮ้ย
<laughs>
แหนี่นี่หาว่าบ่โดนแม่นี่โดนแม่แล้วก็
บ่โดนละก้าแน่สลบหมดแล้วก้า
อืมเออเนี่ยก็
เออบ่ต้องกลัวหายังโดนสองแม่แล้วหายังไม่เจ็บเลย
<coughs> เออ
หนออืม
<coughs>
ดังแค่โลกำเดียวไปนะ
<laughs>
ดังกับโลกำเดียวนะ
โอ้
โอ้ย
เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับว่าเต้งต่อจะมีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะ
หักทั้ง โอ้เฮ้ยพูดกันง่ายๆเนี่ยแล้วก็หังมันอยู่ที่ไหนก็บอกโอ้เนี่ย
โอ้โห แม่อย่างเยอะครับดูเต็มเลยอะ
แม่โคตรหนักเลยโอ้ แม่มีเป็นล้านมันนะกันเนี่ย
ก็ว่าดังโอ้โห ตัวนี้อยู่เมืองแล้วเนี่ย
<laughs>
โอ้บ่เฮ้ยแล้วฮะจะคูดเอาเต้งมันจะได้อะไรเนี่ย
เออ โอ้แหลวหมดแล้ววะ
มันบ่ที่มีเห็นฮะบ่ที่เห็นมันเจอเจอ
นี่โน่เออนั่นนั่นเจอละเจอละ
เจอละ
เริ่มเจอ
นี่
อืม
แผงแล้วเหรอ
เนาะนี่เนาะเออนี่เนาะหางมัน
อืมเจอหางมัน
เนี่ยละ
แฮนี่อย่าโดนแม่มันเดียดหัวอยู่นะคือคิงเนี่ย
<laughs>
อย่างวะ
โอ้
โอ้บ่เคย
แม่เพียบเลย
อืมอืมเกี่ยว
มันสลบหมดแล้วเหมือนจะดิ้นสักตัวเนาะ
เออบดิน ไปติ๋งไปติ๊กไข่ไปติ๊กขี่มาบ้องว่ะ
เนี่ยเราเจอ รังแล้วนะเพื่อน
เออเนี่ยเจอหางมัน
เจอละ เอาละบ่เฮ้ยบ่าวช่วยช่วยกันหน่อยเด้อ
ช่วยแล้ว
นะบ่าวเนาะ
ช่วยแล้วครับสู้สู้ครับสู้สู้สู้
อืม สู้ละขี้บ่ อืม
สู้สู้ครับ
โอ้โห
สู้อ่ะ
อันนี้สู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 ้อีก
มากันสามคนนะเพื่อน
สู้นี่ออกมาทางนี้นี่เป็นกิโลด้วยกันเนี่ย
การจะเอาต่อหลุมก็จะต้องมี
เออเนี่ย เนี่ยพี่
กันอย่างน้อยสองคนนะ
โล โลละโลละสองสองร้อยห้าสิบเนี่ย
เขาบอกว่าเฉพาะตัวแม่ครับเขาขายกันอยู่ที่โลละสองร้อยห้าสิบนะเพื่อน
แม่มันนะ
อ่ะอยากได้เท่าไหร่เอาไป
โอ้นี่หนึ่งเต้ง วางกันเลย
อืมอ๋อ
เนี่ย
ได้ไปละเต็งหนึ่ง
นี่ครับเต้งต่อโอ้พอเยอะครับโอ้เยอะเลยว่ะ
โอ้
ดูดูกำลังสวยครับกำลังสวย
โอ้หางนี่มีน้อยอยู่
โอ้หางน้อยแม่โคตรนักเลย
ยอดยอด โอ้
หางน้อยเลย
หางน้อย
แม่นักแก
รังนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะเพื่อนแต่ก็ เต้งต่อก็พอได้นะ
อืมบ่ได้อยู่
พอได้พอได้
เต็มมันเต็มเลย
อืม
แต่หางมันน้อยนี่
เออหมดแล้วเนี่ย
หางน้อย
แม่มันแม่งเป็นเออ
หมดละ
<laughs>
เลยอ่ะ
แม่นักแก
โอ้หมดแล้วนะเพื่อนมีอยู่
เออไอริน จะก็ไอรินนี่ตรงนี้มานี่
สองสามแผ่น
ดินเลย
เออเออดิบลุกดิบลุก
ดูดูก็
โอ้ยไปเริ่มเปลี่ย
<laughs>
เก็บขวางนี่อ่ะ
โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้
อืมประมาณนี้
เต็มมันนี่เต็ม
กำลังสวยกำลังสวย
แล้วก็ ที่เหลือก็เคลียร์ เคลียร์กับเคลียร์จะได้แล้วเนี่ย
เนี่ยดึงดึงออยฟัน
เออไปเก็บออกเลย
โอเคนะเพื่อนวิธีการเอาต่อหลุมก็จะประมาณนี้นะยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็ กดแชร์ให้กันด้วยนะเพื่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ
แม่มันนี่ไม่ใช่ตายนะเนี่ย